นี่ก็รถซาเล้งของเรานะคะเอามาซ่อมรอบสองตอนนี้ช่างกำลังเช็คเครื่องอยู่ค่ะ ว่าเราทำอะไรมั่งนะคะตอนนี้ก็สตาร์ทครั้งเดียวติดเลยนะช่าง
ก็ แต่ก่อนมันสตาร์ทยากเนาะสตาร์ทยากเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เป็นอยู่ที่ลูกสูบเขาใส่เบอร์53 มิล
ค่ะ
และทีนี้ แรงอัดมันเยอะอัดเยอะแผ่นคลัตช์ของเราก็สปริงคลัตช์ของเราเป็นสปริงเดิมไปมาเลยมันรับแรงอัดไม่ได้เลยก็ทีนี้ก็
ใช่ค่ะ
เวลาสตาร์ทก็คลัตช์มันจะหนืดหนืด
อ๋อ
มันสตาร์ทยากอ่ะ เลยทีนี้ก็จะเปลี่ยนสปริงตัวเก่าออกแล้วก็
อ๋อ
ใส่สปริงแต่
จ้ะ
งเข้าไปก็ สตาร์ทง่ายขึ้นแล้วก็ใส่แคมเดิมเข้าไปด้วย เพื่อให้ลดแรงอัด ลงเพื่อจะได้สตาร์ทง่ายขึ้น
จ้ะ
แล้วทีนี้ก็สตาร์ทง่ายขึ้นแล้วก็เหมือนดังที่ซ่อมนั่นแหละ
อ๋อทีเดียว
ไปชึ่งไปชึ่งเลย
คือมันไม่รูดเหมือน
ใช่มันไม่รูด
มันไม่รูด
มันไม่หนืดเหมือนแต่ก่อน
มันไม่หนืด
แรงอัดมันจะเยอะ เยอะปุ๊บ พอแผ่นคลัตช์สปริงกดคลัตช์ไม่ดีแข็งไม่พอทีนี้ทำให้มันสตาร์ทยากมันจะหนืดหนืดหนืด
อ๋อ
ก็ ถือว่า ผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว
ก็ดีขึ้น
แต่เกียร์ก็ยัง
ก็เปะชึ่งเปะชึ่งเลย
เปาะชึ่งเปาะชึ่ง มันไม่รูดเหมือนตอนแรกเนาะอ๋อโอเค
การง่ายอะไรง่ายหมดทุกอย่างก็
ใส่กระจกนะคะใส่กระจก
แรงก็ปกติดูดีทุกอย่าง
เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนแรงอัด
ใช่เพราะว่าเราจะสตาร์ทยากนิดหนึ่งเพราะว่าแรงอัดมันจะเยอะ ใช่แล้วก็เกียร์ทีนี้ก็จะ ใส่ยากนิดหนึ่งเพราะว่าใส่สปริงแข็งกว่าเดิมสปริงแข็งกว่าเดิมก็เราต้องใช้พลังขานิดหนึ่งที่กด
อ๋อ จ้ะ
แรงๆนิดหนึ่งก็ใส่ได้เหมือนเดิม
จ้ะ จ้ะ
แต่ว่ามันดีอีกอย่างหนึ่งใส่สปริงแต่งคือ เวลานั้นเราลากของหนักๆอะไรพวกนี้มันจะแบบ
มีแรง
ใช่คาร์ดมันจะไม่ลื่นอ่ะมันก
อืม
ดได้ดี
อ๋อ
เพราะรถยังไงเรารถพ่วงอยู่แล้ว
จ้ะ
เวลานั้นมันจะกดได้ง่ายขึ้น
อืม
แล้วก็คาร์ดมันจะไม่หมดเร็ว ที่เป็นคาร์ดที่ว่าใส่ให้เนี่ยเป็นของแท้ด้วยทีนี้มันจะทน
จ้ะ จ้ะ เราก็ใส่ไฟท้ายด้วย
ไฟท้าย
ไฟท้ายแล้วก็มีเพิ่มตะแกรง
ตะแกรงแล้วก็กระจก
แล้วก็ กระจก <laughs> มีกระจกแล้วก็นี่นะคะไฟท้าย
<laughs> ก็มีแค่นี้ครับ
มีแค่นี้นะคะ คะแนนตรงนี้ก็อยู่ที่นะคะ 3,145 บาทนะคะ
ก็พยายามดูน้ำมันเครื่องดีๆ
คะแนนให้ช่าง 3,145 บาทนะ น่าจะใช่
อะไร
เป็นสลิป 3145
3 3145 เดี๋ยวทอน
3145 เรียบร้อยนะคะ กับรถซาเล้งพ่วงของพลายมอสนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่มะริเป็นอย่างสูงนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่มะริมากๆนะคะ ขอให้คุณแม่มะรินะคะ ขอให้คุณแม่มะริและครอบครัวนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวย เป็นมหาเศรษฐียิ่งยิ่งขึ้นไปธุรกิจการงานของคุณแม่มะรินะคะ ขอให้คุณแม่มะรินะคะร่ำรวยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณแม่คะที่เมตตาพลายมอสควาญหญิงขอบพระคุณนะคะ